สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง AK Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังเป็นที่จับตามองมากที่สุดจากค่าย MG นั่นก็คือ 2026 MG Marvel R รถ SUV พลังงานไฟฟ้าสุดล้ำที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่การออกแบบที่หรูหราและสมรรถนะที่โดดเด่นเหนือชั้นในทุกด้าน ซึ่งบอกเลยว่ารุ่นนี้จะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของแบรนด์ MG ไปอย่างสิ้นเชิง เริ่มกันที่การออกแบบภายนอกของ 2026 MG Marvel R กันก่อนครับ เพราะแค่เห็นครั้งแรกก็รู้เลยว่ารถรุ่นนี้เกิดมาเพื่อความพรีเมียม ตัวรถถูกออกแบบใหม่หมดจากรุ่นก่อนหน้า ด้วยเส้นสายที่เรียบแต่เฉียบคม มีความโค้งมนที่ดูเป็นมิตรแต่ยังคงความสปอร์ตอย่างลงตัว ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าทรงปิดแบบ EV ที่มีไฟเลดเส้นเรียวยาวพาดผ่านทางด้านหน้า ให้ความรู้สึกอนาคตแบบเดียวกับรถยุโรประดับหรู ไฟหน้าเป็นแบบ matrix LED ที่สามารถปรับระดับลำแสงอัตโนมัติเมื่อมีรถสวนทาง เพิ่มความปลอดภัยและความหรูหราไปพร้อมกัน ด้านล่างมีช่องระบายอากาศจำลองช่วยให้รถดูมีมิติ ส่วนกันชนหน้าและล้ออัลลอยขนาด 21 นิ้วดีไซน์ใหม่เพิ่มความดุดันและช่วยลดแรงต้านลมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้ามองจากด้านข้างจะเห็นเส้นสายที่ไหลลื่นตั้งแต่หัวจรดท้าย เสริมด้วยมือจับประตูแบบซ่อนในตัว ช่วยให้รถดูเรียบหรูและเพิ่มประสิทธิภาพอากาศพลศาสตร์ เส้นหลังคาแบบคูเป้เล็กน้อยให้ความรู้สึกสปอร์ต ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบพาดยาวเต็มคันซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ MG Marvel R รุ่นใหม่นี้พร้อมโลโก้ MG แบบเรืองแสงที่ดูหรูหรามาก เมื่อเดินมาดูภายในห้องโดยสารต้องบอกเลยว่า MG ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นภายในของ 2026 Marvel R ถูกออกแบบด้วยแนวคิด Luxury Minimalism คือความหรูที่เรียบง่ายวัสดุทั้งหมดเป็นเกรดพรีเมียม เช่นหนังนัปป้าแท้แผงประตูบุด้วยหนังนุ่มและตกแต่งด้วยลายไม้หรืออลูมิเนียม ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย จุดเด่นที่สุดคงหนีไม่พ้นหน้าจอกลางขนาดใหญ่ 19.4 นิ้วแบบแนวตั้งที่รวมทุกฟังก์ชันการควบคุมไว้ในที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์ ระบบเสียง ระบบนำทางรวมไปถึงการตั้งค่าการขับขี่ตัวหน้าจอรองรับการเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายและมีระบบ AI Smart Assistant ที่สามารถพูดคุยกับผู้ขับขี่ได้แบบโต้ตอบเหมือนผู้ช่วยส่วนตัว พวงมาลัยทรงสปอร์ตแบบ 3 ก้านหุ้มหนังแท้ ปุ่มควบคุมครบทุกฟังก์ชันหน้าจอมาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วแสดงข้อมูลแบบชัดเจนรวมถึงแสดงภาพจากกล้องรอบคัน 360 องศาได้ด้วยเบาะคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้า 12 ทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศและระบบนวด ส่วนเบาะหลังพื้นที่กว้างนั่งสบาย เหมาะสำหรับทั้งครอบครัวและการเดินทางไกล ในเรื่องของเทคโนโลยีภายใน MG Marvel R ปี 2026 มาพร้อมระบบเสียงพรีเมียมจาก Bose ลำโพงรอบคัน 14 ตัวให้เสียงคมชัดและเต็มอารมณ์ระบบไฟในห้องโดยสารแบบ Ambient Light ปรับได้กว่า 64 สี และหลังคากระจกพาโนรามาขนาดใหญ่ที่ทำให้บรรยากาศภายในโปร่งสบายมากขึ้น มาพูดถึงสมรรถนะกันบ้างครับ MG Marvel R 2026 ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 3 ตัวให้กำลังรวมสูงสุดกว่า 288 แรงม้า และแรงบิดมหาศาลถึง 665 นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในประมาณ 4.8 วินาทีเท่านั้นถือว่าเร็วมากสำหรับรถ SUV ขนาดกลาง แบตเตอรี่ขนาด 80 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลสุดถึง 520 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน WLTP รองรับการชาร์จเร็วแบบ DC Fast Charging จาก 0 ถึง 80%ใช้เวลาเพียง 40 นาทีเท่านั้น และยังมีระบบชาร์จแบบ V2L Vehicle to Load ที่สามารถจ่ายไฟให้เครื่องใช้ไฟฟ้าภายนอก เช่นโน้ตบุ๊กหรืออุปกรณ์แคมปิ้งได้อีกด้วย ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบ AWD หรือขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะที่สามารถปรับการกระจายแรงบิดระหว่างล้อหน้าและหลังได้อย่างชาญฉลาดตามสภาพถนน ช่วยให้การเข้าโค้งมั่นคงและการเกาะถนนดีกว่ารุ่นก่อนมาก อีกทั้งยังมาพร้อมโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง 5 แบบ Eco Comfort Sport Snow และ Individual เพื่อให้ผู้ขับสามารถปรับลักษณะการขับขี่ได้ตามใจชอบ ในด้านความปลอดภัย MG Marvel R จัดเต็มด้วยระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูง ADAS มากกว่า 20 ฟังก์ชัน เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน AEB ระบบเตือนจุดอับสายตา Blind Spot Detection ระบบช่วยรักษาช่องทาง Lane Keep Assist ระบบช่วยจอดอัตโนมัติและกล้องรอบคันความละเอียดสูง ระบบช่วงล่างใหม่ที่ปรับจูนโดยทีมวิศวกรจากยุโรป ให้ความนุ่มนวลแต่มั่นคงในความเร็วสูง เสียงรบกวนในห้องโดยสารลดลงอย่างเห็นได้ชัดด้วยเทคโนโลยี Active Noise Cancellation และในรุ่นปี 2026 นี้ MG ยังได้เพิ่มระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติระดับ 3 ที่สามารถควบคุมรถได้เองบางส่วนในทางด่วน เช่นการเร่งเบรกและควบคุมพวงมาลัย โดยผู้ขับเพียงแค่จับพวงมาลัยไว้เบาๆ ในส่วนของราคา 2026 MG Marvel R จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 รุ่นย่อย โดยราคาประมาณเริ่มต้นที่ 1.6 ล้านบาทไทยสำหรับรุ่น Standard รุ่น Luxury จะอยู่ที่ประมาณ 1.9 ล้านบาท และรุ่น Performance จะอยู่ที่ราว 2.3 ล้านบาท ราคานี้ถือว่าคุ้มมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีที่จัดเต็มเหมือนรถยุโรปในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่า MG ยังรับประกันแบตเตอรี่ยาวนานถึง 8 ปีหรือ 200,000 กิโลเมตร และมีบริการหลังการขายทั่วประเทศ ทำให้มั่นใจได้ว่าผู้ใช้จะได้รับการดูแลอย่างครบวงจร โดยรวมแล้ว 2026 MG Marvel R คือรถ SUV พลังไฟฟ้าที่สมบูรณ์แบบทั้งดีไซน์ ความหรูหราและสมรรถนะเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งคนเมืองและครอบครัวที่ต้องการเทคโนโลยีทันสมัยแต่ยังอยากได้ความสปอร์ตและพรีเมียมในเวลาเดียวกัน และถ้าพูดกันตรงๆ รุ่นนี้ไม่ใช่แค่คู่แข่งของ Tesla Model Y หรือ BYD Seal U เท่านั้นแต่ยังเป็นตัวแทนของ MG ในการยกระดับสู่ตลาดพรีเมียมได้อย่างเต็มตัว ถ้าใครกำลังมองหารถไฟฟ้าที่ครบเครื่องและขับสนุก รุ่นนี้ต้องอยู่ในลิสต์แน่นอนครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ ถ้าคุณชอบรีวิวนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง AK Car Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ